เข้ามาแล้วนะครับ สิบห้า ออนครับ กระบอกตรงครับ seventy-four Denim รุ่นสุริยันครับตัวนี้ นะครับ หายไปนานครับ หายไปหลายเดือนอยู่นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาอีกเกือบเกือบห้าร้อยตัวครับ นะฮะเป็นงานกระบอกตรงทั้งหมดนะครับ จะมีเอวตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสอง ครับ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวนะฮะ เป็นงานฟอกฝาดครับ ปั๊มจม ปั๊มด้วยความร้อนครับ ป้ายหนาที่ สองจุดห้า มิล สอดเข็มขัดด้านหลังครับ ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนานะครับ งานเย็บครับ ทางแบรนด์เดินด้าย สามเส้น เส้นกลางเดินด้ายสีเข้มนะครับ เอกลักษณ์โลโก้ทางแบรนด์ตัวนี้เป็นงานปักรูปพระอาทิตย์ครับ ชื่อรุ่นสุริยันปักได้ด้ายสีส้ม ใช้งานปักนะครับ สวยงาม นะครับ ผ้า สิบห้า ออนสี Midnight ครับตัวนี้ ผ้า สิบห้า ออนสี Midnight นะครับ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานโชว์ริมแดงครับ ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนา รีเวทเป็นงานทองแดงครับ กระดุมครับ เป็นงานโดนัทปั๊มช่อมะกอกทองแดงรมดำ นะครับ เป๊กหมุดด้านในเป็นงานทองเหลืองทองแดงครับ งานเย็บ สวยเนียนกริบแบบนี้ครับ นะครับ งานเย็บสวยๆเลยครับ ขอบเอวนะครับ จะเป็นงาน ปักด้ายสีส้ม ขอบเอวจะเป็นงานปักด้ายสีส้มครับ นะครับ เอกลักษณ์ครับ กระเป๋าด้านในครับ ผ้าแคนวาสครับ สกรีนของทางแบรนด์ seventy-four Denim ครับ มาตรฐานเลย งานเย็บครับ เก็บรายละเอียดสวยเนียบเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นงานผ้า สิบห้า ออน ริมแดงครับ ริมแดง เย็บลูกโซ่ครับ เนี่ยครับ นะเนียนตามากครับตัวนี้ นะครับ งานเย็บมาตรฐานครับ หนานะสิบห้า ออนตัวนี้หนานะครับ เนี่ยครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ ของเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ใช้เวลานานนะฮะช่วงหลังนี้นะครับ ในการตัดแต่ละล็อตนะครับ จะใช้เวลานานหน่อย นะครับ สนใจทักมานะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ